Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและก็สวัสดีท่านที่เข้ามาชมนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้าน ทู บี แซท นะครับ อยู่ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ปกติจะพาดูแต่บิ๊กไบค์กันซะส่วนใหญ่นะครับ วันนี้เราก็ลองมาเปลี่ยนแนวกันดูบ้างนะครับ วันนี้ก็มี mini bike นะครับ ลองมาชมกันนะครับ นี่ข้างหลังช่างก็กำลังประกอบกันอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวก่อนจะพาไปชมนะครับ เดี๋ยวมาคุยกับเจ้าของสักนิดนึงนะครับ ว่าเป็นมายังไงนะครับ ถึงมาเป็นร้าน ทู บี แซท ที่โด่งดังอยู่ในขณะนี้นะครับ ครับนี่ก็คือพี่ยุทธนะครับ ทู บี แซท นะครับ รบกวนพี่ยุทธแนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับผม
ครับผมครับ ชื่อประยุทธ์วิชาคำนะครับ ชื่อเล่นชื่อยุทธครับ
ครับผมแล้วก็ก่อนอื่นต้องถามก่อนนะครับว่าคำว่า ทู บี แซท
อ๋อ
มันจุดเริ่มต้นมาจากไหนยังไงครับ
คนเรียกยากด้วย ทู บี แซ คือ ทู บี มาจากชื่อลูกครับ ลูกสองคนชื่อโบกับบิว
อ๋อ เป็นตัว B สองสองคน
ครับ ครับ แต่ว่า Z แต่ก่อนคือติดจานดาวเทียมมันจะเป็น satellite
อ๋อ ก็เลยเอา ทู บี แซท
ครับ เอาตัวนี้มาใช้ต่อเลย เพราะช่วงแรกจะติดจานดาวเทียม จะใช้โลโก้สองกับ B ชื่อลูก
ทีนี้นะครับก็ ไอ จุดเริ่มต้นที่มาทำ mini bike เนี่ยครับ มันเริ่มต้นมายังไงครับ ถึงมาได้มาเป็นร้านเป็น อู่อย่างเงี้ยครับ
ทีแรกก็ชอบก่อน ชอบก่อนก็ลองทำดูตาม YouTube ทำเป็นคันแรกทำให้ลูกเล่น ทำเรื่อยๆทำอยู่คันนึงนี่แหละ ทีนี้ก็ ช่วงโควิดโควิดทีนี้ การเงินมัน ไม่คล่องเท่าไหร่ ที่งานประจำเราเขาก็สั่งหยุดไง สั่งหยุดทีนี้รายได้เราก็ลด
ครับผม
เราก็เริ่มถอดล้อ ของคันที่เราทำอะขายในกลุ่มบ้าง มันขายง่าย ขายง่ายก็เลย สั่งมาขายเรื่อยๆนี้ก็ลองเขาลองให้ทำเป็นคันดูครับ ก็เลยมาเรื่อย
อ๋อเริ่มต้นจากมีลูกค้าหนึ่งคนสองคนก่อนมาลองสั่งทำให้เป็นคันดูทีนี้
ๆใช่ ครับ
ทีนี้หลายๆคนเห็นก็ชอบ
ใช่ครับ
ก็เลยมีออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใช่มีออเดอร์มาเรื่อยๆตั้งแต่โควิดมาเลย
จากจุดเริ่มต้นที่พี่ยุทธเริ่มทำเนี่ยครับ มันเป็น ผมก็ติดตามพี่ยุทธมานานนะครับสองสามปีแล้วได้นะครับ
ครับ
ก็จะเห็นช่วงแรกๆนะครับ มันจะเป็นเครื่องสูบน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ครับเครื่องสูบน้ำ
ตัวนี้เป็นเครื่องกี่แรงครับ
ก็มีหกจุดห้าบ้างเจ็ดจุดห้าบ้างแล้วแต่ลูกค้าครับราคาก็ไม่ต่างกันมาก
ที่ใช้
มันอยู่ที่ของแต่งด้วย
อ๋อ ก็ ตัวเครื่องสูบน้ำเนี่ยครับ ตอนนี้มันมีเป็น เป็นที่ที่อู่พิยุทธเนี่ยใช้เป็นมาตรฐานเลยมันอยู่ที่กี่แรง หรือว่าแล้วแต่ลูกค้าสั่ง
แล้วแต่ลูกค้าครับส่วนมากจะใส่หกจุดห้า หกจุดห้าแรง
หกจุดห้าแรงนะครับ
ครับ
ก็ผมจะเห็นนะครับ ก็ติดตามมาสองสามปีเนี่ยครับ จะเห็น ก็คือ ถ้าเป็น mini bike ของพี่ยุทธนะครับ ผมจะเห็นอยู่สาม part หลักๆนะครับ part แรกก็คือเป็น part เครื่องสูบน้ำ
ใช่ครับ
part สองก็จะมาลงเป็นเครื่องยนต์แล้วทีนี้
ใช่
เป็น
ช่วงหลังๆเครื่องยนต์เยอะ
ครับผมจะมาลงเป็นเครื่องเครื่องยนต์แล้ว ตัว part หลังเนี่ยเพิ่งเห็นไวๆเนี่ยครับ เป็นเครื่องยนต์แล้วก็มีโช้คหลังด้วย
อ๋อใช่ครับตัวนี้เป็นตัวตัวท็อปเลย ที่ออกแบบมาใส่โช้คของพวก
อ๋อ
เอ็ม เอส เอ็กซ์
อ๋อ ตอนนี้ผมจะถามอย่างนี้ครับเผื่อมีคนสนใจอยาก อยากจะ ได้ไปขี่เล่นแถวบ้านหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ อยากจะทราบว่า ราคาเริ่มต้นของแต่ละรุ่นนะครับ อย่างเครื่องเครื่องสูบน้ำนี่เริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
เครื่องสูบน้ำนี้มันตามงบเลยเริ่มต้นที่ประมาณหมื่นเก้าครับ
เริ่มต้นประมาณหมื่นเก้าแล้วถ้าเป็นตัวเครื่องยนต์นะครับ
ถ้าเป็นตัวเครื่องยนต์ก็เริ่มต้นที่สามหมื่นสามเพราะว่าเครื่องมันถือเครื่องแพงครับ
สามหมื่นสามนะครับแล้วตัวที่มีโช้คหลังนี่เป็นท็อปเลยแล้วครับ
ครับ ถ้าตัวท็อปเลย ก็ประมาณสี่หมื่นสองแต่ก็แล้วแต่ลูกค้าก็มีต่างประเทศสั่งมาให้งบมาสี่หมื่นเจ็ดอย่างเงี้ย
โอ้
ครับแล้วก็ของปัตตานีอีกคันนึงกำลังทำก็สี่หมื่นห้าคือเขาให้งบมา เราก็
ก็ก็ตามงบนะครับคร่าวๆคร่าวๆก็จะเริ่มต้นประมาณนี้
คือแปะ ใช่ครับ ครับผม หรือว่า ลูกค้ามี งบเท่าไหร่อย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยเราก็จะจัดให้ว่าอย่างนี้อย่างนี้ประมาณนี้ครับ
ก็ สามารถทักมาคุยกันก่อนได้
ได้ครับ
อ๋อครับผมก็ คร่าวๆก็คือว่าตามงบแล้วนะครับ
ครับ
อันนี้พี่ยุทธว่าตัว mini bike แบบนี้ครับมัน กระแสตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างครับ
มันก็ เรื่อยๆครับมันก็ มันเป็นกลุ่มอ่ะกลุ่มที่คนชอบนะครับ
อ๋อยังยังขายได้อยู่เรื่อยๆอยู่
ยังได้เรื่อยๆครับ
แล้วตอนนี้ผมไปสังเกตเห็นว่าเขาจะเริ่มหันไปเล่นรถยืนกันนะครับที่ว่าทำเอาพวกมีโอมาทำบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ
เป็นสกูตเตอร์
มันมันทำให้ตัวนี้กระแส drop ลงไปบ้างไหมครับ
มันแล้วต่างคนต่างชอบนะครับ ที่แรกก็จะทำมันนะแต่มันต้องเป็นเครื่องพวกนั้นใช้เครื่องมือสองไงแต่ผมอยากทำเป็นของใหม่หมดไง
อ๋อของใหม่หมดเลยคือประกอบใหม่หมดเลย
ครับ ใช่
ทีนี้นะครับถ้าใครสนใจอะไรจะติดต่อพี่ยุทธได้ในช่องทางไหนได้บ้างครับ
ก็มี Facebook ก็ ไลน์ หรือใน TikTok ก็ได้ครับตอนนี้ TikTok ติดต่อมาเยอะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะแปะ Facebook แล้วก็ TikTok ไว้ให้ ในคลิปนี้แล้วกันนะครับ
ครับผม
ถ้าท่านไหนสนใจนะครับก็ สามารถดู ไอ ดี นะครับแล้วก็ ติดต่อทัก ไปทักถามพี่ยุทธได้นะครับว่า ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับทั้ง Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ แต่ส่วนใหญ่นี่พี่ยุทธจะดังอยู่ใน TikTok นะครับทุกวันนี้
ใช่ครับเพราะว่าในกลุ่มก็ไม่ค่อยได้เข้าเพราะไม่ค่อยมีเวลา
ครับโอเคครับเดี๋ยว พาเดินชมรถสักหน่อยนะครับช่างก็กำลังประกอบอยู่ด้านหลังนะครับ
คันนี้ลูกค้าเขาส่งรูปหุ่นยนต์บับเบิลบีให้ คือเป็น
คันนี้คือ
ครับ
Bumblebee นะครับ
ครับ ให้ให้ออกแนวบับเบิลบี เป็นเหลืองดำ
ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นไฟฟ้านะครับ นี่มอเตอร์ขนาดเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้แปดร้อยวัตต์ครับสี่สิบแปดโวลต์
อ่าแล้วใช้แบต ใช้เป็นแบตตัวเป็นแบตรถยนต์หรือว่าแบต
แบตลิเธียม
อ๋อแบตลิเธียมที่เป็นตัวกล่องสี่เหลี่ยมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แพงหน่อยคันนี้
อันนี้ช่างก็ประกอบกันสดๆเลยนะครับ
ต้อง
ตัวนี้
วายสายใหม่เพราะสายมันจะไม่ตรง
ครับผมตัวนี้ อันนี้กำหนดส่งเมื่อไหร่ครับเนี่ย
นี้น่าส่งพรุ่งนี้ครับคันนี้
จริงๆจริงๆพี่ยุทธมีรถเยอะกว่านี้นะครับ แต่พอดีว่า ทำเสร็จแล้วก็ส่งลูกค้าเลยนะครับ มันก็ คือตอนนี้ก็มีที่ร้านแค่สองสามคันนะครับ ที่กำลังประกอบอยู่ แล้วก็มีนี่ คันหนึ่งที่จริงๆประกอบเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่า ถอดโครงมาพ่นสีทำสีอยู่นะครับ คันนี้เป็นสามล้อดิฟนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่พี่ยุทธ
เริ่มต้นที่สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้านะครับสามล้อดิฟ แต่ถ้าใครจะใส่อะไรแต่งหรืออะไรเพิ่มเติมไปก็ตามงบเลยนะครับ แล้วก็มี ตัวนี้นี่รถส่งลูกค้าหรือว่า
ตัวนี้รถของร้านครับรถ
อ๋อรถของร้าน
เล็ก
ก็ ลองได้ไหมครับคันนี้
อันนี้ยังไม่มีเบรกครับ
อ๋อยังไม่มีเบรกอ๋อลองขี่ช้าๆได้อยู่เนาะ
ไม่มีเบรกคันนี้
ยังไม่มีเบรกนะครับ ก็มีโครงรอขึ้นอยู่นะครับ
ส่วนมากโครงที่ทำแล้วจะอยู่อู่จะอยู่อู่สีครับส่งไปทำสีเขาใช้อู่สีรถยนต์ ถ้าเป็นสีกระป๋องมันจะสวยแป๊บเดียว
อ๋อครับ
ถ้าเป็นสีของอู่รถยนต์จะใช้ได้นานครับ
ก็คือทำทำสีอย่างดีเลยว่างั้น
ครับส่งอู่ครับอู่รถยนต์ อันนี้คนก็รอประกอบ รกหน่อยครับร้านช่าง
ครับ ปกติครับเป็นร้านช่างก็ต้องรกเป็นธรรมดา แล้วคันนี้นี่คืออะไรครับขายไหมครับเนี่ย หรือว่าลูกค้าสั่งประกอบหรืออะไร
อันนี้ชาลีครับ
ของที่ร้านหรือว่าของลูกค้า
ใช่ครับของที่ร้าน
อ๋อของที่ร้านเองนะครับ
สั่งมาทำใหม่
ตัวถังอะไรนี่ก็คือขึ้นเองเลยใช่ไหมครับ
ตอนนี้ก็สั่งครับถังน้ำมัน
อ๋อสั่งสั่งมาจากอีกที่หนึ่ง
ครับใช่ครับ สั่งผลิตหมดครับพวกถังพวกแผงคออย่างเงี้ย พวก ขาจับปั๊มอย่างเงี้ยก็เป็นงาน ซี เอ็น ซี เป็นโลโก้ตามร้านหมด
อ่า ก็เนี่ยนะครับ ก็ตามราคานะครับ สามารถสั่งได้เนาะ
ครับก็จะมี แผงคอ
นี่เดี๋ยวเรามาดูบับเบิลบีกันสักหน่อยครับ ตัวนี้มันช่างตัวนี้มัน จะมีหน้ากากครอบอีกไหมครับ ด้านหน้า
ไม่ครับ ตัวนี้เป็นแฮนด์หุ่นยนต์เลย
อ๋อเป็นแฮนด์หุ่นยนต์แล้วก็คือข้างหน้านี่เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ครับข้างหน้าก็จะมี ไฟหน้าและไฟเลี้ยวครบครับ
อ่า ไฟวิบวับวิบวับนะครับสวยนะครับ
จะเป็นดิ้นหน้าคู่ครับ
ดีหน้าคู่ด้วยนะครับ
ตัวนี้ จะเป็นโช้คแกนสามสิบแผงคอใหญ่ ถ้าดิสหน้าเดี่ยวส่ง
เครื่องร้อยยี่สิบห้า
ดิสหน้าเดี่ยวก็จะเป็นแกนยี่สิบเจ็ด
เสียดายนะครับที่ไม่มีตัวตัวตัวที่ว่ามีโช้คหลังอะ ตัวตัวท็อปนะครับ
ช่วงหลังเป็นเหมือนอย่างนี้
มัน อ๋อตัวนี้มีตัวนี้มีใช่ไหมอ๋อนี่ไงครับเออนี่นี่เนี่ย
ใช่
นี่นะครับมี โช้คหลังด้วยนะครับมันจะ ซับแรงสะเทือนได้ดีนะครับตัวนี้
เป็นรุ่นเป็นรุ่นไปแล้วแต่งบครับ
ก็ตามงบนะครับอย่างอย่างตัวนี้ก็ หลังก็จะแข็งหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นมันไม่ได้มีโช้คหลังครับเป็น
มันแพงเพราะมันซื้อเป็นชิ้นนะครับอะไร
ยึด ครับผม
มันไม่เหมือนสำเร็จรูป
ก็น่าแพงอยู่ครับท่อก็ เอส ซี Project นะครับ อะไรนี่คือ ตามงบเลยนะครับมีเงินเยอะก็ อยากได้สวยๆก็จัดเลยครับ อย่างท่ออยากได้อะไรก็สามารถสั่งได้เลยใช่ไหมครับ
ครับผมมีท่อออกท้ายท่อออกข้าง
ช่างยุทธนะครับ จัดประกอบได้หมดนะครับตอนนี้มีลูกมืออยู่กี่คนครับเนี่ย
ตอนนี้สามคนครับมีอยู่คนเดียว
โอเค ก็ ประกอบได้รัวๆนะครับสนใจก็อย่าลืมนะครับไปติดต่อ ได้ที่ Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ ทู บี แซด นะครับ
พ่อรักพ่อ
ครับผม
เนื่องจากในวันที่ถ่ายทำนะครับ เราไม่สามารถเก็บภาพรถได้เยอะนะครับ เพราะว่าทางร้านประกอบรถเสร็จก็นำส่งลูกค้าเลยนะครับ ทำให้ในร้านเหลือรถเพียงไม่กี่คันนะครับ ผมก็ได้ขอความอนุเคราะห์จากพี่ยุทธนะครับ ขอนำภาพผลงานเก่านะครับ ที่เคยประกอบเสร็จแล้วแล้วก็นำส่งลูกค้าแล้วนะครับ ก็ได้เก็บรวบรวมภาพนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ แต่ละคันนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าหากว่าใครดูแล้วชอบ สนใจอยากจะได้ไว้ขี่เล่นสักคันนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดไปได้เลยนะครับ ใน Facebook TikTok ทู บี แซด นะครับ อีกอย่างก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ